วัสดีจ้า ยายหนูจ้ามาอีกแล้วจ้า ยายสิพามานึ่งบักอึค่ะพี่น้อง นี่ยายหอบหวด <laughs> หอบหวดแล้วก็พร้อมบักอึหรือฟักทองแล้วจ้ะ นี่ค่ะ ยายสิพามานึ่งแบบบ้านๆ เฮาจ้ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวยายสิพานึ่งใส่หวดบ้านเฮาค่ะ หลังจากที่ยายหั่นเรียบร้อยแล้วนี่จ้ะ ยายก็สิจับใส่หวดนะคะ นี่ค่ะ บ้านนอกค่ะอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ นึ่งใส่หวดบ้านเฮานี่ล่ะนะ นี่ยาย นี่ล่ะค่ะถาดมัน ยายสิพามานึ่งบักอึกินค่ะ ใส่หวดบ้านเฮา แบบวิถีไทบ้านเฮาเนาะ วิถีชาวบ้านเฮา สมัยโบราณโบราณ สมัยพ่อสมัยแม่เพิ่นค่ะ เพิ่นพานึ่งใส่หวดค่ะ <laughs> ยายจะพานึ่งใส่หวดนะคะ ตามมาเบิ่งจ้านี่ค่ะ คือยายตั้งหม้อนึ่งไว้แล้วค่ะ ตั้งหม้อนึ่งไว้แล้ว ยายก็จะสุบลงไป <laughs> สุบลงไปเหมือนโบราณเลยนะคะ เดี๋ยวยายหาฝามาปิดกันด้วยจ้ะ ฝาหม้ออยู่ไส ฝาหม้ออยู่ไส ฝาหม้ออยู่ไหน <laughs> มาค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ยายพามานึ่งบักอึ นี่จ้ะ ดูชัดๆ นะคะ นี่คือควันมันขึ้นแล้วค่ะ ไอมันขึ้นแล้ว มันปิดได้บ่ล่ะคะ มันฝาหน่อยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ คือบักอึ นี่ ไอห้วยห้วยเพิ่นเด้พี่น้อง เพิ่นเด้ เพิ่นเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่นะ ยายสิเอาฝาตัวใดล่ะปิด เดี๋ยวยายยืมฝาหม้อตัวนี้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ยายขอล้างก่อนค่ะ <laughs> ล้างฝาหม้อไปปิดก่อนจ้า เพราะว่ามันสิได้สุกไวเนาะ ก็คือสินึ่งบ่ดนดอกพี่น้อง นี่ละค่ะ ยายสิพามาปิด เมื่อกี้ฝามันหน่อย นี่ละค่ะ ตามมา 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 นี่คือฝาใหญ่ๆ ค่ะ ปิดไว้ค่ะพี่น้องนะ พอฮู้ว่ามันสิจักนาทีค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันว่ามันสิจักนาที พี่น้องว่ามันสิจักนาทีค่ะ ยายก็สินึ่งไปเรื่อยๆ นี่ล่ะ คิดว่ามันสิหลายนาทีบ่ ยายคิดว่ามันคงสิบ่หลายนาทีหรอกเนาะ เพราะว่าอัน ยายอันนี้ไหม <laughs> ยายอันตั้งหม้อไว้แล้ว ตั้งหม้อนึ่งเฮาไว้ นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดคือบ้านเฮาเนาะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ <laughs> เฮ็ดแบบบ้านๆ อาหารบ้านๆ หน้าก็บ้านๆ <laughs> ยายก็หน้าบานๆ ทำอาหารก็บ้านๆ ค่ะ บ้านอีหลี นึ่งข้าว เฮ็ดคือนึ่งข้าวนี่ล่ะ แต่พ่อแต่แม่เฮาอัน เพิ่นนึ่งอันนั้นให้กินแหม เพิ่นนึ่งมันแก้วให้กินเนาะจ้ะ นึ่งมันแกวให้กินเพิ่นก็สินึ่งใส่กันกับข้าว เพิ่นสิล้างมันแกวมันเทศเฮานะคะ ล้างดีๆให้สะอาดเนาะ เพิ่นก็ไปนึ่ง เวลาเพิ่นสินึ่งข้าวเนาะ ยายจำได้ว่าสมัยตอนยายเป็นเด็กน้อย ยายของยายคือแม่ของยายนี่แหละค่ะ เพิ่นนึ่งมันแกวให้บ่ายข้าว หลังจากเพิ่นนั่นนึ่งข้าวสุก เพิ่นก็ได้มันแกวสุกพร้อม ยายก็มาบ่ายกินข้าวค่ะ คึดพ้อยามใดก็แซ่บเนาะค่ะ แบบบ้านเฮาเนาะ ง่ายๆ <laughs> คึดพ้อยามหน้าหนาว นึ่งมันแกว หมกมันแกวกินค่ะ นี่แหละค่ะ หวดยายก็ได้ <laughs> นี่หวดนี่มันสารพัดประโยชน์เด้อค่ะ ใส่นึ่งข้าว ใส่นึ่งปลา ใส่สารพัดนึ่ง แล้วก็คุ้มค่าพร้อมค่ะ ดีกว่าแบบกระทะไฟฟ้าเฮาจ้ะ ดีคัก คุ้ม <laughs> ซื้อหวดเข้ามานึ่งนี่คุ้มค่าได้จ้ะ นี่แหละ ยายใส่ประจำ คุ้มค่าคัก ซื้อมาสิรู้สึกว่าทั้งชุดนี่ 100 นี่แหละค่ะ ใส่จนคุ้ม <laughs> คุ้มค่าอีหลี ใส่นึ่งปลาก็แซ่บเด้อค่ะ นึ่งไก่ <laughs> นึ่งไก่ก็แซ่บ นึ่งปลาก็แซ่บ แซ่บทุกอย่าง เปิดเบิ่งดูค่ะ ว่ามันจะมีสุกหรือยัง แมว แต่แมว มันอีกแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ยายคิดว่ามันคงอีกแป๊บเดียว มันคงสิบ่นานเกินรอนะจ๊ะ คิดว่ามันสิได้กินอยู่ดอก ไวอยู่ พี่น้องว่ามันสิจักนาที ยายคิดว่ามันจะประมาณสัก 7 นาทีเนาะ อาจจะบ่ถึง 10 นาทีดอกยายว่า นี่ล่ะ น่าสิประมาณ 7 นาที เพราะว่ายายถ่ายวิดีโอนี้มันก็เลยมาแล้วประมาณ 4 นาที 4 นาทีหรือ 5 นาทีนี่แหละค่ะ เดี๋ยวอีก 3 นาทียายสิเบิ่งค่ะ ว่ามันสิสุกบ่ ถ้ามันบ่สุก ยายก็สินึ่งต่อไป <laughs> เพราะว่าคลิปมันจะยาวเนาะจ้ะ <laughs> แค่การนึ่งบักอึ <laughs> นึ่งฟักทองง่ายๆค่ะ <laughs> ง่ายๆ สบายๆ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ยายละลืมซื้ออันนั้นแม่มา มันเทศเนาะ ลืมซื้อมันเทศมา นี่สู่ยายซื้อมาซะมื้อเช้านี่ ยายก็คิดอยู่ดอก อำลำอำลำอยู่ว่า เอ๊ะ ยายสิซื้อมานึ่งใส่กันบ่ วันนี้ดอกเนาะ ลืม ลืม นี่ล่ะความหลงความลืมค่ะ เนาะ ก็ให้อภัยยายแหน่เด้อ <laughs> เฒ่าแล้วเฒ่าอีก เฒ่าแล้วเฒ่าเลย เลยไปอีกค่ะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็เลยหลักสี่แล้วค่ะ ใกล้สิฮอดดอนเมืองแล้วล่ะ <laughs> คันแม่นเลยดอนเมืองนี่ โอ้ย ก็สิจำอันนี้คักอีกละค่ะ นี่ มาเบิ่งอีกค่ะ มาเบิ่งอีก มาเบิ่งอีก ความจำของยายเนาะ มาเบิ่งอีกค่ะ ตาแนว คิดว่ามันจะสุกไหมคะ ต้องเอาช้อนเนาะค่ะ เดี๋ยวยายเอาช้อนกันเด้อ ขออภัยไว้ก่อน เดี๋ยวเอาช้อนกันค่ะ ช้อน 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 อุ้ย เจ้าประตู มันใกล้สิสุกแล้วเด้อค่ะนี่ นั่น อุ้ย มันสุกอีหลีค่ะ อุ้ย มันสุกอีหลีค่ะพี่น้อง มันบ่ดนเด้นี่ ไม่นานค่ะ ไม่นาน สุก สุกอีหลีค่ะ บ่ได้ดนได้ดีเลยค่ะ ค่ะ จังใดคลิปนี้ก็ไปกันได้จ้า ยายพร้อมนึ่งฟักทองจ้ะพี่น้อง นึ่งฟักทองนะจ๊ะ คุณนะ แซ่บๆ โอ้ย ฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามยายหนูจ้า Channel ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของยายหนูจ้า Channel เบิ่งแล้วจบคลิปแล้วพี่น้องก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง อีหยังล่ะ ดิ้งดิ้งให้ยายเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> พอดีแบตเตอรี่มันเบิดพี่น้อง สวัสดีนะคะ